วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ mrhotsia เที่ยวสะใจตอนนี้ มาสักการะหลวงพ่อโสธรนะที่วัดหลวงพ่อโสธร เราวันก่อนกินข้าวกับแม่คุยกันเรื่องแม่แจวเรือมาที่วัดหลวงพ่อโสธร วันนี้มีโอกาสมา ไหว้พระปิดทองนะครับ แล้วก็จะไปเยี่ยมแม่อีกครั้งก่อนที่จะเดินทางกลับเชียงรายด้วยความปลอดภัยนะ ก็ดามวัยเด็กนะครับผมมาวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ย แน่นอนว่าแม่เขาจะเอาสายสิญจน์เนี่ยไปให้ทุกครั้งนะครับ ก็มาทำบุญแล้วเราเอาสายสิญจน์ไปผูก ให้กับมาเก็บครับแก้มการเก็บ สายสิญจน์นี่ฮะ ได้สายสิญจน์นะทำบุญ
อ๋อ
นี่ครับ สายสิญจน์ได้ได้กี่ได้กี่อันครับเนี่ย
ถ้าจะใช้กระบอกเพิ่มได้
ในจำนวนเงินเท่านี้เหรอคะ
หนึ่งร้อยจ้ะ
นี่ครับนี่สายสิญจน์
ใส่ใส่เก็บฝาชื่อไว้ก่อนค่ะใส่ชื่อ
ก็มาทำบุญฮะอย่าลืมครับรับสายสิญจน์กลับไปด้วยนะครับ ไป มาเยอะเลยครับเอาไปแจกให้ คนที่ผัดกะเพรากันนะฮะแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับรอรับจากที่นี่นะฮะ สำหรับหลวงพ่อโสธรองค์นี้นะที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นองค์จำลองครับแต่ว่าองค์จำลองนี้ก็ อายุถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับองค์จริงก็ไปอีกวิหารนึงนะครับ ของฝากของวัดหลวงพ่อโสธรนะครับก็ เดี๋ยวไปอุดหนุนร้านน้องเขาหน่อยร้านยุพินน่ะเออ ผมแนะนำว่า แม่ผมอ่ะมาปุ๊บเนี่ยแกชอบกิน ไอ้นี่มากเลยครับ แกชอบกิน ปูเค็มนี่จะมีอะไรปูเค็มเนี่ยปูเค็มดองเนี่ย แม่น่าซื้อไปปูเค็มดอง คิดถึงในวัยเด็กฮะ เอาไปแกะบีบมะนาว แกะบีบมะนาวแล้วก็ เออใส่ แกะบีบมะนาวแล้วก็ หอมแดงพริกซอย เนี่ยแล้วนี่เขาอยากกินนี่จังเลย
ร้อยเดียวค่ะ
เอาอันหนึ่งอันหนึ่ง เอาให้แม่กินเผื่ออร่อยมาก
อร่อยอร่อยค่ะปูสะแหมจืด
เอาไปเนี่ยบีบมะนาวอะไรเนี่ยเอาเอาเอาถุงนึงเอาถุงถุงนึง
ใช่ตำหอมแดง ตำหอมแดงพริกขี้หนูมะนาวน้ำตาลปี๊บ
เอาตังค์ให้ร้อยนึง นี่ฮะ
แล้วก็แกะปูใส่
ปลาร้าไม่ไม่เอาไม่เอาเอาไปปูเค็มดีกว่า เดี๋ยวให้พี่แจ๊คทำให้กิน นี่ครับ เดี๋ยวรอครับไปเยี่ยมแม่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะยำปูเค็มกินฮะเอ๊ะอย่างนี้
ยก ยกเว้นไปมอบตัวใช่ไหม
นะครับ แนะนำฮะวัดหลวงพ่อโสธรฝั่งตรงข้ามเนี่ยฮะเข้ามาซื้อปูเค็มอย่างนี้ครับไปยำเดี๋ยวผมจะให้ป้าแจ๊คทำให้กินครับคลิปต่อไปคลิปนี้เนี่ยรีวิวร้านอาหารก่อน
คุยไม่ต้องมากหรอก
แล้วก็สวัสดีครับผม mrhotsia ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ครัวโคตรแซ่บครับสุวินทวงศ์ฮะ อาหารแนะนำเขาก็มีโหแกงป่าควาง ลาบปลาคังสามชั้นทอดลาบ ผัดเผ็ดปลาไหลปลาแรดสมุนไพร ปลาบึกทอดน้ำปลาผัดเผ็ดโอ้ยเยอะอาหารป่าเยอะครับ ก็ร้านนี้อยู่ ริมนะฮะริม ริมถนนเลยฮะเส้นทางจากเอ่อฉะเชิงเทรามุ่งหน้าไปกรุงเทพครับ เขาเรียกว่าสายอะไรอะสายที่ สุวินทวงศ์นะน่าจะงั้นนะ เผ็ดตายไม่เอาเรื่องโดยครัวโคตรแซ่บ โอ้โหโอเค โอเคครับ กินข้าวหลังจากที่พานาลีไป ร้านอาหารมาเรียบร้อยนะผมก็ หิวข้าวมากเลยแต่เช้านี่กินข้าวต้มไปนิดเดียว ก็เลย หาร้านอาหารที่จะกินอร่อยๆฮะแล้วก็อยู่ทางเหนือเนี่ยมันไม่ค่อยมีอาหารผัดเผ็ดๆหรืออาหารท้องถิ่นฮะวันนี้ผมก็เลย มากินร้านร้านหนึ่งนะฮะร้านของ ของน้องคนหนึ่งที่แบบสนิทกันนะ โอ้โหอายุน้อยๆอยู่เลยแต่ว่าโอ้โหขยันมากนะ เอาปลาจาก ศรีสวัสดิ์มาเครื่องแกงตำมาจาก ลำปางนะ ทุกอย่างนี่เขาบอกว่าเผ็ดแน่นอนชิมครับผัดเผ็ดหมูป่า อืม เผ็ด เผ็ดจริง เผ็ดจริงเผ็ดจริง อืม
ตักเครื่องก่อน
เผ็ดจริงฮะสั่งก็เลยอืมพริกมา
ตักเครื่องไปก่อน
เผ็ดครับ นี่ปลาแรดเนี่ยมาจากที่ ศรีสวัสดิ์ฮะ ปลาเขื่อนโอ้เผ็ด
เผ็ด
โอ้เผ็ดสะใจ
กลิ่นกระชายโชย
อืมกระชายแรงมากเผ็ด โอ้โหนี่เราขอน้ำปลาพริกบีบมะนาวเยอะๆหน่อยฮะขอบคุณครับ อืม อืมอร่อย อืม อร่อยครับ อืม เยี่ยม อืม
ได้
ลาบ
อืม
อร่อยไหม
ลาบหมูสามชั้นเจ้าดิ
อร่อย
อืม
ลาบหมูสามชั้น อาหารแบบกับแกล้มได้เลยครับเนี่ย อืม อร่อยนะ อืม อืมแต่เผ็ด ใครที่ไม่กินเผ็ดอ่ะไม่ไม่ต้องมาร้านนี้ ผมแนะนำ นี่ครับ ขอเผ็ดจริง อืมไม่หน่อมน้ำ เออ ก็ดีก็ดีนะเปิดร้านแบบเผ็ดแล้วเผ็ดจริงๆ ถ้าเปิดร้านเผ็ดแล้วมันไม่เผ็ดนะลำบากเลย นี่เราดูมุมนี้หน่อยดิทุกคนดูว่ามันย้อนแสงไหม ให้เราช่วยเช็คแสงหน่อย ร้อนไหม ไม่ร้อนนะ
ไม่แจ่มมาก
อืม
ทางนู้นอ่ะ
ไม่ร้อน
ไม่ไม่ไม่
อืมเผ็ดนะ เมื่อกี้นี้กินไปตั้งเยอะ ลืมเสียบ ปลั๊กฮะ ปลั๊กเสียงลำโพงนี่ฮะ โอ้โหถ้าเขาใส่เนี่ยดู หมูป่ามันต้องเป็นอย่างนี้ครับมันต้องมีหนังกรุบกรุบกับกับอย่างนี้ฮะ แล้วก็มีพริกโอ้โหพริกแผ่นจริง ผมก็คลุกข้าวแล้วผมก็คนติดฮะปลาพริก ใส่ไปหน่อยฮะคลุกข้าว อืม สมัยก่อนเนี่ยตอนผมไปเช่าคอนโด บ้านอยู่ที่ลำปางเนี่ยก็ไปรู้จักกับเอฟฮะตอนนั้นเนี่ย เขาทำเซิร์ฟเวอร์อยู่ผมก็ไปเช่าเซิร์ฟเวอร์เขาทำของ hotsia รู้จักกันมานะตั้งแต่ เป็นสิบปีแล้วครับโอ้เด็กคนนี้ขยันมากฮะ ทำงานอีเวนต์จัดนู่นจัดนี่ เปิดร้านอาหารโอ้โห เจริญก้าวหน้า มาแล้วครับอืม
เอาถ้วยแบ่งเอาไหม
อืมเหมือนกันอืมอืมอืม
กินไม่หมด
แกงป่าไก่
ไก่บ้าน ไก่บ้านนี่เอามาจาก ลำปางเลยนะ
อืมเออแบบ
ไก่บ้านแท้
เขากลัวไม่แท้ไง ที่ลำปางมีร้านหนึ่งของแม่เขา อันนี้คือเป็นสาขามาเปิดที่นี่
อ๋อเอาติดหมาใหม่
หึ
กินบ่ได้
เผ็ด
อาหารเร็วนะเนาะ
อืมเยี่ยม
เร็ว
เดิม เครื่องแกงตำไปแล้ว
เออเป็น
อืม โดน โดนเลยครับใช้ได้เลยครับ ก็ จัดจ้านมากนะเฮีย วันนี้เมื่อกี้ผมซื้อไอ้นี่มา ปูเค็มก็จะให้พี่แจ๊ดยำปูเค็มแบบโบราณกินมือ ไม่รู้จะกินไหวหรือเปล่าตอนนี้มา หิวจัดไงเมื่อเช้ากินข้าวต้มอย่างเดียว แวะมากินข้าว คงจะแบบสะใจไปเลย อืม ลาบ ลาบหมูสามชั้นไปคั่วอีกที เผ็ดครับร้านนี้ยอมรับว่าเผ็ดจริงๆนะ จะบอกว่าใครที่ไม่ ใครที่ไม่ชอบเผ็ดนะ ก็ร้านนี้ก็ลำบากนิดหน่อยฮะ เผ็ดมาก หวังว่าไข่เจียวจะไม่เผ็ด อืมกรอบ
กรอบมากค่ะ
อืมกรอบฟู ไข่เจียวต้องกินกับซอสศรีราชา อืมหวังว่าคงไม่เผ็ด อืมไม่เผ็ดครับ ไข่เจียวเผ็ดอีกอย่างนี่อือหือ อร่อย อืม
ผม
ก็ยังชอบผัดหมูป่าเผ็ดสะใจครับชอบหนังๆมันครับ ชอบครับ เนี่ยตรงหนังๆกรุบๆเนี่ยโห แต่ผมบอกก่อนนะ ร้านนี้คือศาสดาแห่งความเผ็ดเลย เผ็ดครับร้อนเผ็ด สมแล้วที่ตำพริกแกงมาจาก ทางเหนือ ร้านเดิมเขาอยู่ที่ก็มีอีกร้านหนึ่งไงอยู่ที่ทางลำปาง เถิง อืม
โอ้โหไม่กินไม่ได้หรอกไม่เผ็ด
เผ็ดเนาะ
กินไม่ได้เลย กินไข่เจียว
ไข่เจียวได้อยู่นะไม่เผ็ดเนาะ กรอบฟู อืมอร่อย เป็นไงบ้างขายเจ้าไหม อร่อยไหม
เผ็ดกินไม่ได้
เผ็ดเยอะเลย
กินไม่ได้
เผ็ดจริง คือ ถ้าเกิดว่า ใครที่ไม่ชอบเผ็ดนะมานี่นะก็บอกเขาว่าเผ็ดน้อย จะบอกเลยว่าเผ็ด ขนาดกลางเนี่ยปกติเนี่ยคือเผ็ดมากแล้วนะเผ็ดมากแล้ว ใครที่คิดว่าขั้นเทพของความเผ็ดมานี่เลยครับ มาลองนี่เถอะ ท่านจะค้นพบ เผ็ดที่แท้จริงในวัยเด็กเป็นยังไง สมัยก่อนเนี่ยผมกินของไม่เผ็ดเนี่ยตอนเด็กกินไม่ค่อยได้ ใส่พริกกี่เม็ดกี่เม็ดกี่เม็ดแล้วโตขึ้นมาไม่ค่อยเจอแล้วที่เผ็ดๆจนกระทั่งมาเจอร้านแบบนี้โอ้โห นี่ครับใช้ได้เลยครับ อืมอ๋อ เครื่องแกงเขาเครื่องเทศเขาแบบ เผ็ดร้อนมาก อืม อืมมาคุยกันไปนะ ก็ หมูสามชั้นนะทอด ลาบ คลิปนี้ก็เป็นทริปยาวๆขึ้นนิดนึงครับ เยี่ยมแม่มาไหว้พระ แต่หลังกลับเจอเนี่ยผมจะหาปลานะบอกเลย ช่วงเนี้ยมันเริ่มมีปลาชะโดมี ปลาเข้ามาก็ก็กางข่ายมั่งลงเบ็ดมั่งหาปลามั่งหา หาหนูหาอะไรไปฮะวิถีธรรมชาติที่เชียงของ แล้ว step ต่อไปผมอยากจะไป ชิมอาหาร street food ของจังหวัดต่างๆนะ คิดว่าจะทำซีรีส์ street food ภาคอีสานอะไรเงี้ย ขอนแก่น มีนะดีไหมนาลีนะ อยากทำครับ เป็นซีรีส์ street food ถนนคนเดินต่างๆน่าจะดี เพราะแต่ละที่จะมีของอร่อยอยู่แล้วไง แต่ละภาคแต่ละจังหวัด อืม เยี่ยม วงเวียนมาที่ไข่เจียว เหมือนเดิมก่อน ข้าวดี สมแล้วที่เอาแม่ครัวจากทาง ร้านเดิมมา
พอในชาร์จเมื่อไหร่
หืม
มีชาร์จเมื่อไหร่ นาทีนี้เหรอ
ครับค่ะ
ขึ้นสี่ห้าศูนย์เลยเหรอ
เออธันวา ไม่ใช่มั้งเดือนธันวา ยังไม่ดูก็ดูกราฟมันเดียวเลย เสียสูงของเดิมมั้ง ดูนะดู ดูวันเดียวก่อนนะเลือกวัน
เออ
อืมเท่าไหร่ สามจุดเก้า อืม ต่อครับคุยกันต่อ
นึกว่า
สี่ห้าศูนย์ อะไรใครจะมารับเราลงดอยได้เร็วขนาดนั้น ช่วงนี้อากาศหนาวต้องท่องเที่ยวไปก่อน บ่อย ให้ผมมาเหรอครับ อืม เยี่ยม ไข่เจียว อืม ว่า
ตามใหม่แล้ว
อืม ขยัน เอฟ เอฟ นี่ ตอนผมออกแบบเป้ใหม่ๆก็ ติดตามคุยกันมาตลอดฮะ ขยันจริง ก็เกิดเพื่อนๆใครอยู่แถว แถวบริเวณนี้ฮะฉะเชิงเทราบางบ่อบางพลีอะไรเงี้ย มาอุดหนุนร้านน้องเขาได้ครับคนขยัน ทำร้านเขาเคยทำบริษัทอีเวนต์จัดงานจัดอะไรแล้วพอมีช่วงโควิดอะไรเงี้ย ปิดออกเลยครับ ก็เลยต้องมาดิ้นรนเปิดร้านอาหารทำนู่นทำนี่ขยันจริง ตกแต่งร้านเปิดมาตั้งแต่เดือนพฤษภาฮะ โอเค อืม แต่ผมก็ยังชอบผัดเผ็ดหมูป่า ชอบหนังมัน หนังมันเนี้ย วันนี้ผมสั่งมาชิมหลายอย่างมากเพราะอยากรู้อะไรไม่หมดเพราะว่า ต้องห่อกลับบ้าน เนื่องจากจะชิมหลายอย่างจะได้เห็นในคลิปด้วยไงว่า มีอะไรบ้าง ตอนนั่งมาที่ร้านอย่างแรกที่ผมบอกน้องเขาว่าเฮ้ยวันนี้ ถึงแม้พี่มารีวิวก็ไม่เป็นไรนะอย่าเลี้ยง <laughs> เขาจะจ่ายเองเลยเพราะว่า คือ เพื่อนฝูงน้องพี่เปิดร้านแล้วมาอุดหนุนเนี่ย นี่แหละเขาทำมีกำลังใจสำหรับผมนะ ก็ เราทำร้านกะเพราอ่ะเปิดร้านกะเพราอ่ะ เพื่อนฝูงพี่น้องมาอุดหนุนกันนะเราดีใจนะครับเราก็เลยอืม มี เพื่อนฝูงพี่น้องเปิดร้านเราก็จะสนับสนุนแล้วก็รีวิวให้ รสชาติตามจริงอร่อยเผ็ดสะใจครับ นะ สำหรับคลิปนี้นะก็ประมาณนี้ครับ นางนาลีไม่เคยมาผมพ่อวัดหลวงพ่อโสธรมาก่อน พาไปไหว้ แล้วก็ ซื้อปูเค็มไปให้ป้าแจ๊ทำให้กินมากินข้าวนะประมาณนี้ก่อนแล้วก็ เจอกันคลิปหน้า อาจจะเป็นยำปูเค็มหรือว่าทันไม่ทันก็ว่ากันนะ แต่ว่าจะกลับไปหาแม่ก่อนนะครับ อืม เมื่อกี้ผมร้อนจนน้ำตาไหลเลย เดี๋ยวต้องหยุดสั่งเป๊ปซี่มา อืม สุดยอดครับ บ๊ายบาย